สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวโฮโรโฮโร HyperMAX นะครับที่ ไอ ดี ลึกลับอ่าสุดท้าย ไอ ดี ลึกลับนะครับก็เอากลับมาเล่นได้แล้วนะ ก่อนหน้านี้ผมเล่นบนแอปเสมือนนะครับซึ่งแอปเสมือนเนี่ยมันอัดหน้าจอไม่ได้นะครับผมก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะตอนเปิดกาชานะครับสุดท้ายย้ายมาแอปหลักง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ลบแอปพลิเคชัน ไลน์ทิ้งอ่าซึ่งถ้าเกิดเราไม่ลบ ไลน์ทิ้งเนี่ยเวลาเข้าเกมมันจะถามหา ไลน์ก่อนอ่าลบแอปพลิเคชันทิ้งไปเลยนะครับมันก็อ่าจะเข้าเกมนะครับด้วยอีเมลและ password อ่าสุดท้ายผมก็เอามารีวิวให้จนได้นะอ่ะส่วนน้องๆที่ถามเข้ามาอยู่นะยังถามเข้ามาอยู่หลายคนนะครับว่าแอปโคลนทำไมเล่นไม่ได้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับใช้คำว่าคนส่วนใหญ่น่าจะมีสัก แปดสิบเก้าสิบ เปอร์เลยนะครับที่แอปโคลนนะครับใน Play Store เนี่ยใช้ไม่ได้แอปเสมือนใช้ได้นะไปดูคลิปนะครับทำคลิปบอกไปหมดแล้วอ่าแอปเสมือนใช้ได้นะแต่แอปโคลนที่โหลดมาเนี่ยเหมือนจะยังไม่มีตัวไหนเข้าได้มีแต่บางคนนะครับที่เขาบอกว่ามือถือบางรุ่นบางยี่ห้อยังเข้าได้อยู่เหมือนเข้าด้วยอันเดิมนะไม่ใช่โหลดมาใหม่นะถ้าโหลดมาใหม่นี่ก็น่าจะมีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยนะครับว่าน่าจะเรื่องยาวแล้วล่ะอ่าเพราะว่าล่าสุดเลยผมเนี่ยใช้แอปพลิเคชันสินค้าบริการตัวหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อก่อนผมเคยใช้บนแอปโคลนประมาณว่าอ่าแอปพลิเคชันสินค้าบริการเนี่ยบางทีเขามีการแจกคูปองส่วนลดอะไรประมาณนี้ผมแค่อยากได้เบิ้ลแล้วถือมือถืออยู่เครื่องเดียวก็เลยใช้แอปโคลนนะครับอ่าปรากฏว่าใช้ไม่ได้ผมก็เลยไปดูข้อมูลปรากฏว่าเฮ้ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของภาพรวมทั้งหมดหรือเปล่าอ่าอย่างเกม Line Rangers เนี่ยก็อาจจะไม่ให้เล่นบนแอปโคลนอ่าเรื่องของเหตุผลเนี่ยเบื้องต้นเขาบอกว่าเรื่องของความเสถียรนะแต่ผมคิดว่านะมันอาจจะเป็นเรื่องของภาพรวมแล้วล่ะเรื่องของแอปโคลนเนี่ยกับการให้บริการอ่ากับแอปสินค้าบริการบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะห้ามใช้เลยนะอันนี้เดี๋ยวรอดูด้วยกันนะอ่าผมว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวกับ patch ที่ผมเคยบอกก็ได้นะครับคือเรื่องของอ่าระบบรายงานระบบใหม่อันนี้เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะก็ยังอยากจะให้ใช้ได้อยู่เอออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับพวกโปรแกรมโกงอะไรอย่างนี้แล้วนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการบริการอย่างที่บอกนะฉะนั้นก็ปัญหายาวๆเลยนะอ่าเบื้องต้นก็แนะนำไปแล้วนะครับแอปหลักอ่าใช้แอปหลักสลับอ่าไลน์เอานะครับก็ใช้ได้นะสลับ ไอ ดี นะถ้าไม่ใช้ไลน์เลยนะครับก็ลบเอ่อลบไลน์ทิ้งนะครับเข้าด้วยอีเมลและ password นะถ้าใช้ไลน์อ่ามือถือบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยมันก็สามารถโคลนไลน์ได้นะครับก็เข้าเกมนะครับแล้วก็กดตรงนี้ อ่าออกด้วยนะครับยกเลิกการเชื่อมต่อไลน์พอเข้าเกมมาใหม่มันก็จะถามหาไลน์อ่าก็สองวิธีง่ายๆนะไปหาวิธีเอาแล้วกันนะเออเบื้องต้นผมก็เอาตัวรอดได้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าคือตัวนี้นะครับทำไมผมถึงปั้น max นะครับเนื่องจากว่ามันเป็น ไอ ดี แบบลีกล่างๆเลยนะครับปั้น max อย่างแรกเพราะว่า แค่อยากรีวิวเฉยๆ คือมันเปิดตัวอื่นไม่ได้นะ แล้วก็โอเค ตัวนี้น่าสนใจอยู่ ถ้าอยู่ในลีกล่างเนี่ยน่าจะใช้ได้นะครับ ก็เลยปั้น max ซะเลยนะครับ ซึ่งทดสอบในลีกล่างผมว่าใช้ได้ ดันลีกได้สองลีกแล้วนะ เออ แต่ว่ารูบี้มีปัญหาอยู่นะครับ ผมแจ้งตัวเกมอยู่นะครับอ่าซึ่งนะครับอ่าเอาไปช่วยด่านยากก็ได้ด่านยากต้นๆเออผมก็เลยมองว่าเฮ้ยโอเคอยู่เหมือนกันเหลือหอคอยเดี๋ยวค่อยนำมาใช้ไต่หอคอยนะครับก็เลยอ่าปั้น max มารีวิวให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะว่าสุดท้ายโฮโรโฮโรการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าเป็นไหวพริบน้ำครับที่มีพลังเวทโจมตีเดิมเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยห้าแสนหก max หนึ่งล้านไม่ค่อยสูงเท่าไหร่กลางๆครับพลังชีวิตเนี่ยเวลหนึ่งร้อยสี่สิบครับประมาณล้านเก้า max ที่ประมาณเนี่ยสามล้านห้าไม่เยอะเลยน้อยมากนะครับ อ่าแต่เราเห็นแล้วนะ Ranger นะครับพลังชีวิตเยอะแค่ไหนถ้าหลบเดิมเนี่ยอาจจะหลบหลีกหลบ skill เดิมไม่มีเลยผมใช้คำว่าค่าแฝงซึ่งมันเป็นของจริงอ่ะเออบางตัวเราเห็นชัดเลยนะครับว่าโอ้โหไม่ไหวเลยนะครับมันก็ทำให้ Ranger เนี่ยพลังชีวิตเยอะบางทีก็อาจจะช่วยอะไรมากไม่ได้ อ่านี่เดี๋ยวต้องทดสอบนะสำหรับตัวโฮโรโฮโรนะครับตำแหน่งยืนอาจจะกักไปนิดนึงสองร้อยหกสิบห้านะเคลื่อนที่ช้าเลยนะครับความเร็วในการโจมตีก็ช้าอยู่เหมือนกันนะค่อนข้างไปทางช้าเลยนะครับอ่าปล่อยตัวนะครับ Ultra เก้า Hyper สิบสาม max หารครึ่งนะครับแร่ธาตุนี่คือใช้อย่างน้อยเลยนะ อ่ายังดีนะครับไหวพริบยุคใหม่มีต้าน skill มา ยี่สิบ เปอร์ครับ skill หนึ่งเป็น damage ยี่สิบแปด เท่าไม่ทะลุนะอ่าลดความเร็วในการเคลื่อนที่ศัตรูนะครับแล้วก็ลดความเร็วในการโจมตีของศัตรูนะครับ skill กว้าง สามร้อย จุดเท่านั้น cooldown skill สิบสอง วิอ่ะอย่างที่บอกว่าปกติทุกตัวเลยรอบนี้นะครับควรจะใช้กับตัว reset นะครับ skill สองยังเป็น damage อยู่แต่ก็ไม่ทะลุนะครับตรงนี้น่าสนใจตรงที่ว่ามีกระเด็นแล้วก็ stun ด้วยแม้ว่าจะแบบแคบอย่างแคบเลยอะตอนแรกคิดว่าเฮ้ยอาจจะมีการผลักไปยังแนวหลังไหมอันนี้เป็นแค่กระเด็นถอยหลังนะครับแล้วก็ stun ครับกว้างสองร้อยสามสิบจุดเท่านั้นแคบๆเลยนะก็อาจจะหวังผลมากไม่ได้ในลีกสูงนะแต่ลีกล่างอ่าเผื่อบางคนเล่นในลีกล่างๆเอาแค่นี้พอใจแล้วนะก็แล้วแต่ความชอบนะครับ cooldown skill ครับ Ultra สิบสอง Hyper เก้านะครับความสามารถ hyper โจมตีครั้งสุดท้ายก็คือ last attack อ่าตายปุ๊บโจมตีหนึ่ง skill ซึ่งมันเป็น damage skill ทั้งสอง skill เลยอ่ะผมก็เลยมองว่าเฮ้ยอยู่ในลีกล่างเนี่ยเน้นทำ damage เออยิงทีหายยิงทีกระจุยกระจายเนี่ยแม้ว่าจะแคบๆผมว่ามันก็โอเคอยู่เหมือนกันนะ อาการใส่เกียร์นะครับไหวพริบก็เป็นตัว damage นะเกียร์ฟรีแนะนำสองชิ้นครับก็ไม้คทาหินยศนะครับกับคาถามนต์ดำหรือว่าเกียร์ฟาโรที่เป็นของไหวพริบอันนี้ก็ได้เหมือนกันช่องกลางก็เกียร์ป้องกันดีสุดคือตอนผมเล่นจริงเนี่ยผมใส่รองเท้านะคือไม่เอาพลังชีวิตเลยนะครับใช้รองเท้าอันนี้เดี๋ยวทดสอบให้ดูผมก็เลยเปลี่ยนเป็นชิ้นนี้เพราะว่าไม่มีเกียร์เลยมีแค่ชิ้นนี้นะครับเดี๋ยวพอใช้จริงผมเปลี่ยนเป็นรองเท้าเลยนะแม้ว่าตำแหน่งจะ ยืนข้างหน้านะครับแต่ว่ามันเคลื่อนที่ช้านะครับอันนี้มาทดสอบนะแล้วก็กระเป๋าออก skill ครับ อ่าเดี๋ยวทดสอบเสร็จผมก็เปลี่ยนกลับไปเหมือนเดิมนะอันนี้ก็จะหลบ skill แค่ตามเกียร์กระเป๋านะครับอัตรา skill ก็จะเยอะนิดนึงอ่าแล้วก็ปล่อยตัวไวนะครับ อ่าศักยภาพนะครับ มันไม่ทะลุนะเออไม่ทะลุก็ อาจจะไม่ต้องตีบวกอะไรมากมายนะครับอ่ะเดี๋ยวไปทดสอบกันที่ stage หลักนะวันนี้มาทดสอบให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวตี พี วี พี ดูนะครับว่าหลีกล่างการใช้งานเป็นไงบ้าง ทดสอบกันที่ด่านนี้ดูก่อนนะครับว่าอ่ะ damage skill เป็นยังไงบ้างครับ อ่ารอบนี้เอาจริงนะง่ายๆเลยนะครับถ้ามองว่าไม่ดีหรือว่าไม่มี combo ในทีมหรือแบบไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้แต่ถ้าเกิดปั้นไปแล้วก็รอปรับ buff แค่นั้นเอง เนี่ยมันเคลื่อนที่ช้านะครับแล้วก็เป็น damage สอง skill นะฉะนั้นก็ไม่ได้มี skill buff หน้าป้อมนะครับอ่านี่ดูครับ อ่าเป็น damage สอง skill นะผมก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าเป็นลีกไม่สูงเนี่ยมันก็ใช้ประโยชน์ได้อยู่หรือว่าอ่ามีตัวล้างอมตะนะครับมันก็โอเคอยู่นะ นี่ skill หนึ่งจากกระโดดขึ้นไปยิงครับก็ไม่ได้ช้าด้วยนะ skill สองก็ลงพื้นครับโอ้นึกถึง King of Fighter เลยนะท่า Power Wave นะครับทิ่มพื้นเนี่ยของ เทอรี่เออเทอรี่โบกาดโอ้เกิดกันทันไหมเนี่ย เออเหมือนว่าประมาณนั้นเลยนะอ่า แต่ว่าดูเอ๋อก็ได้แต่ผมว่ามันก็มีความเท่ความน่ารักนะบางคนบอกว่าดูเอ๋อไปหน่อยนะเออแต่ผมปั้น max ผมว่าเฮ้ยสนุกอยู่เหมือนกัน เออเล่นแบบปั้นแบบไม่คิดมากไอดีนี้คือต้องการจะรีวิวให้ดูนะครับ อ่ะเบื้องต้นประมาณนี้คือมันเป็น damage สอง skill นะอ่ะเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger ดูดีกว่า อ่าว่ารอดไหมนะครับ อ้าวไม่ต้องสลับแล้วมั้งเนี่ยอ่ะไอดีหลักเจอเลนมาเจอเลนเลยครับ เอออ่าสุดท้ายไอดีหลักผมเนี่ยเอาโยไปพักก่อนแต่ใช้เลนอยู่นะแล้วก็ดึงพวกอ่าเพิ่มแร่หนึ่งพันชินจังที่มาวันนี้มาดูดีขึ้นนับนิดนึงเออแต่ว่า bot ส่วนใหญ่หลังๆก็จะแบบไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะ อ่ะมาดูกันครับ อ่าผมกด auto เลยแล้วกันนะ อ่าเพราะว่าทางนั้นก็ใส่เกียร์ปล่อยตัวไวนะครับอาจจะได้ดูด้วยนะครับว่าความสามารถ hyper เนี่ยติดยังไงอ่ะติดตามนี้เลย ไอ้พัดเอาไปก่อนโอ้โหทำให้จบไวเหลือเกิน เออความสามารถติดนะครับแต่ว่าอันนี้คือเห็นชัดแล้วนะว่าเลนนะครับดูดีกว่าโฮโฮโรแน่นอนโอ้โหอันนี้คือยังไม่ทันนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำเลยนะโดนตีแตกไปครับแต่เมื่อกี้เห็นนะว่าพอตายแล้วปุ๊บนะครับ last attack อ่าแล้วเป็น damage ทั้งสอง skill ด้วยแล้วเมื่อกี้ก็เห็น stun ติดนะ อ่าเดี๋ยวต่อมานะทดสอบกับ อาไทกะอ่า ไอ ดี ห้านะครับอันนี้แพ้ธาตุอ่ะเดี๋ยวดูว่าแพ้ธาตุนะครับ อ่า skill จะโดนบ้างไหมนะครับหลักๆต้องการ stun ติดหัว เอาแค่นั้นพอไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ อ่าดูครับติดบ้างไหมครับซึ่งอ่ารีวิวมันก่อนอ่าไม่โดนเลย ไม่ได้เรื่องเลยโดนไหมนี่ตายปุ๊บ last attack นะครับติดทุกดอก ซึมเข้าไปไม่โดนอีกโอ้โห เอาแล้วไงอ่ะตัวนี้ไม่ได้เรื่องเลยนะครับ อันนี้ skill หนึ่งครับ โอ้โหไม่ติดเลยครับ อันนี้เราปล่อยออกมาตายเน้นออกมาตายแล้วติดลาดไป เอ้ยโดนเฮ้ยโดนอยู่เออโดนอยู่มีสะดุ้งสะเทือนเล็กน้อยนะครับ เอ้ยอันนี้ถือว่าโอเคนะครับมีโดนบ้างก็ยังดีนะเพราะอย่างที่บอกว่าโคโรโบรอบนี้นะครับอย่างตัวนี้เนี่ยความสามารถให้เปิดเป็น last attack ผมว่ามันก็ยังโอเคอยู่เหมือนกันนะอ่าเพราะว่าตายปุ๊บเนี่ยก็อย่างน้อยครับก็ทิ้งทวนด้วย damage อาจจะเป็น skill หนึ่งหรือ skill สองก็ได้นะอ่าซึ่งถ้าเกิดเป็น skill สองก็จะได้อ่ากระเด็นบวก stun แถมไปด้วยนะครับเนี่ยครับนี่ลาติดทุกตัวครับ เฮ้ยอันนี้ก็โอเคนะพอจะหวังผลได้บ้างสำหรับคนที่แบบอ่าคือตัวมันใช้แร่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ อาจจะใส่เกียร์ฟรีไปเลยนะไม้คทากับรองเท้านะครับให้ใช้แร่แบบน้อยๆไปเลยนะครับแล้วก็ไม่เวลาตายให้มันทำ damage โดยการตายจะมองแบบนั้นก็ได้นะอันนี้อาจจะแบบว่า ไม่เอาจริงเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ได้ต้องการให้ทำขนาดนั้นแต่อย่างบราวโยมิเนี่ยเขาก็เล่นแบบนั้นกันนะเพื่อให้มันตายแล้ว buff อมตะป้องกันกลุ่มบางทีโดนลงน้ำแข็งอะตายปุ๊บเนี่ยอมตะป้องกันกลุ่มมันจะได้ไม่เสียหายไปมากกว่านี้เออตัวบราวโยมิเนี่ยเขาใช้กันแบบนั้นนะคือแบบผมเองก็ใช้ครับคือเวลร้อยสี่สิบแล้วก็ตายตายไปเลยไม่เป็นไรครับอย่างน้อยตายก็มีประโยชน์ buff กับทีมประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวลองดูชนะธาตุ อ่ามาเจอนัตสึดูนะครับ อ่านัตสึยังแข็งอยู่นะ จริงๆนะใช้ดีอยู่นะครับอ่าแต่มันตัวทนใกล้แหละอย่างที่บอกว่ามีตัวแทนค่อนข้างจะเยอะนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันครับ skill ติดบ้างไหม นี่โดนบ้างแล้วนะครับอ่าเพราะแพ้ธาตุยังไงก็โดนโอ้ยโดนยิงตาย อะไรกันเนี่ย เอาพัดเอาไปก่อนโอ้เดี๋ยวโดนยิงป้อมแตกนะครับ เนี่ยนัตตึเอลซ่าครับโคโรโบยังใช้ได้ดีนะครับรอบนี้ก็ตามนี้ โอ้ยแต่มันยังไม่ตายอ่ะดูดิ จริงๆเนี่ยชนะธาตุควรจะต้องแบบโดนตายหมดได้แล้วนะเนี่ย โอ้อันนี้คือเอาจริงไม่ไหวครับคือ Ranger มันชัดเจนเลยนะว่าแบบเรื่องของความแตกต่างอ่ะ ห่างชั้นอ่ะคือ Ranger แบบโอ้โห คนละชนชั้นวรรณะเลยครับตามนั้นจริงนะ นี่ครับชนะธาตุยังทำอะไรนัตสึไม่ได้เลยนะครับ โอ้โหตามนั้นคือเหมือนเป็น Ranger ลีกล่างเอาจริงเป็น Ranger ลีกล่างนะครับไอ้แต่ด่านยากด่านต้นๆนะผมผ่านได้อยู่นะ โอ้โหไม่ไหวครับนี่คือเอาชนะธาตุแล้วนะครับอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวลองทดสอบดู อ่าเอาเป็นมืดเอาเป็นสล็อตแล้วกันสล็อต ไอ ดี สี่นะครับ อ่าเซตทีมไว้พอดีนะอ่าทดสอบดูว่าจะมี stun ติดบ้างไหม โอ้โหไอ้นี่ก็ไม่ได้เรื่องจริงนะครับ เออ Ranger รอบนี้นะครับ จะเหลืออะไรให้เราได้ต้องการบ้างนะเนี่ย อ่าแต่จริงๆมันก็ยังมีจุดนะ อย่างโยกับเรนนะครับ คือบางคนเขาเขาก็ใช้โยเขาก็โอเคนะครับอ่าแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันก็เน้นไปที่เกมนั่นเองซะมากกว่านะครับ อ่าตายเลยครับ โอ้โหสี่ตัวทดสอบมา <laughs> ไม่ไหวเลยอ่ะเดี๋ยวลองเล่น พี วี พี ดูแล้วกันสามรอบนะครับ อ่ะมาลองกับทีมนี้ นี่ได้โยได้เลนนะยินดีด้วยที่เปิดได้นะ ที่เหลือก็ไปลุ้นเอาครับว่าตัวเกมจะ buff เมื่อไหร่ แค่นั้นเองนะครับ ถ้าไม่ buff ก็ตัวใครตัวมันนะ คือจุดของความสามารถ hyper เราทดสอบไปแล้วอ่ะมันติดดีแหละนะครับ แต่ว่าโอ้ Ranger อยากให้มันยืนได้บ้างล่ะ เออ ไม่เอาอย่างอื่นไม่เอาเลยครับ อ่าแล้วก็ตัวกบบินคือผมก็เอากบไปปั้นตัวกบบินเหลืออีกสี่ตัวนะครับ แบบนี้คือใช้กบไปเกือบจะครบแล้วเนี่ย เรามองเห็นอนาคตอย่างผมเดี๋ยวคงอีกอีกไม่นานนะครับอ่ากบบินก็จะ max นะ คือการจะปั้น Ranger max เนี่ยกบมันต้องแบบสิบกว่าตัวนะครับ ถ้ากบมีสิบกว่าตัวเนี่ย อันนี้โอเค อ่าแบบว่าเราเห็นอนาคตแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแสงมืดเนี่ยกับกบม่วงเนี่ย อันนี้อาจจะอีกเรื่องหนึ่งนะ อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะใช้เวลาค่อนข้างจะนานนะครับ โอ้อันนี้ไม่ไหว อ่ะโอเค ป้อมแตก อ่ะเท่านี้พอ เป้าหมายเราแค่นี้พอนะครับ ใช้ตู้บินแล้วก็ภาคพื้น โอ้โห โอ้ไม่มีอะไรจะจับมารีวิว อ่ะเดี๋ยวเหลือตัวสุดท้ายนะครับ อ่าจุนนะครับ อาจจะรีวิว อาจจะรีวิววันวันพรุ่งนี้ อาจจะรีวิววันจันทร์ อ่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ เพราะว่าจุนดูใช้ดีนะครับ แต่ว่าด้วยกบมันหมดไปแล้วอ่ะ ไอ ดี เก้านะ ไปใช้กับโยแทนนะ เออจริงๆ น่าจะปั้นจุน max นะ จะได้แบบรีวิวแบบเป็น max สี่ตัวเลยนะครับ อันนี้เสียดายอยู่เหมือนกัน อ่า เพราะว่าตอนแรกเนี่ย คืออย่างที่บอกนะครับ step Ranger สามขั้นตอนนะครับ เน้นย้ำนะ อ่า เพราะว่าบางทีเนี่ยสมมติขั้นที่หนึ่งผมดู skill Ranger ดูความสามารถ hyper เนี่ย มันก็จะเป็นการดูเบื้องต้นว่าเฮ้ย Ranger เก่งแค่ไหน ซึ่งดูพื้นฐานเนี่ย เอาตรงๆนะ คือถ้าเกิดมองแบบไม่อคติเนี่ย โยมันก็คือเก่ง อ่า มีอมตะ มีต้าน skill นะครับ มี damage ทะลุกัดขวาง heal นะครับ ความสามารถ hyper เพิ่มห้าวิยังไงก็ดีนะครับ อ่า พอไปเป็น step สองนะครับ ไปดูเรื่องของความกว้าง skill cooldown skill นะครับ อ่า damage หนักอะไรแค่ไหนนะครับ พอไปดูปุ๊บ อันนี้ไม่ดีแล้วนะครับ skill ก็ไม่ได้กว้างมากนักนะครับ cooldown skill ก็ปกติเลย step สามใช้จริง พอใช้จริงปุ๊บ โอ้โห บางมาก อ่า บางคนเขาใช้แล้วมีประโยชน์ก็ใช้นะ คืออย่างที่บอกว่าเวลาผมรีวิวเนี่ย ผมจะรีวิวเพื่อที่จะให้ดูว่า เฮ้ย มันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง อ่า ถ้าเกิดใครมองว่า อ่า ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย ก็ตามนั้นนะครับ ก็ไม่ใช้นะครับ อ่า ฉะนั้นเนี่ย step สาม step ประมาณนี้นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ย step แรกผมก็จะบอกว่าเฮ้ยมันเก่ง แต่สุดท้ายก็อย่างที่บอกแหละว่ามันก็ต้องทดสอบจริงนะ เราจะบอกตลอดครับ step นี้นะครับ อ่า บางคนเราบอกว่าเฮ้ยทำไมตอนแรกบอกว่ามันเก่งล่ะ อ้าวก็ดู skill ไปถามใครก็ได้ในเกมเขาก็ต้องบอกว่าเห็นแบบเนี้ยเออมันเก่งนะ อ่าแต่พอใช้จริงพอดูระยะ skill อะไรเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปแล้วครับคือเกมนี้มันเป็นเกมที่เน้นการทดสอบซึ่งบางคนอาจจะทดสอบผลออกมาไม่เหมือนกันอีกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเขาใช้เขาดีนะ เออยังมีบางคนบอกว่านี่ใช้เลนบน Master หนึ่งถึกมากนะครับไม่รู้ไปทดสอบยังไงนะครับซึ่งผมก็บอกไปแล้วนะเออเกียร์ถึงเพื่อนๆครับยังไงก็ดีนะครับเกียร์น้ำดับคิคุจูนะครับมันตอบโจทย์อยู่แล้วอ่ะ อ่าลองมาทดสอบแบบชาวบ้านชาวบ้านดูบ้างจะได้รู้นะครับคือผมมี ไอ ดี ลองเยอะเนี่ยลองมาเล่นดูเนี่ยมันเห็นภาพชัดเจนนะในลีก Master เนี่ยเอาจริงๆนะถ้าผมจะใช้โยกับเลนคู่กันก็ได้นะครับอย่างเกมเล่นเองไม่มีปัญหาเกมเล่นเองผมเล่นให้ดูแล้วนะว่าชนะ อ่าชนะตลอดแต่ตั้งรับไม่ไหวเลยตั้งรับไม่เอาเลยนะครับซึ่งตัวอาจจะแบบตัวรอบข้างผมด้วยนะแล้วก็เกียร์ด้วยแล้วก็บอทด้วยมันอาจจะทำให้เกมตั้งรับไม่ค่อยดีผมก็เลยเอาโยออกปรากฏว่าก็ดีขึ้นเหมือนกันเอา Ranger ตัวอื่นเข้ามานะครับแต่ก็ดีขึ้นมานิดนึง อันนี้อย่างที่บอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนแต่ละลีกเกียร์ไม่เหมือนกันทีมรอบข้างไม่เหมือนกันนะเจอศัตรูนะครับอ่าธาตุเป็นยังไงบ้างนะครับมันก็เป็นรายละเอียดฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีแบบเอ้ยอันนี้ถูกที่สุดหรืออันนี้ผิดที่สุดนะครับมันก็เป็นมุมมองของแต่ละคนนะอ่าแต่อย่างตัวนี้คือก็ชัดแล้วล่ะนะครับว่าเออใช้ได้ในลีกล่างเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องพึ่งตัวอื่นเช่นเดียวกันนะ อ่าก็ตามนั้นนะครับอ่ะทิ้งท้ายทีมนี้ อ่าเดี๋ยวเอา ผู้พิทักษ์มายืนขวางสักนิดหนึ่งนะครับคัดทีมนะปกติผมจะคัดทีมนะครับซึ่งมันมีทีมให้ตีเยอะนะลีกแถวนี้นะครับ นี่แล้วก็เล่น step ง่ายๆนะคือเราปั้นตัวบินมานะครับแล้วก็เอาภาคพื้นให้แข็งแกร่งแบบนี้ผมจะปั้นไปเรื่อยๆนะ ไอ ดี นี้อาจจะมีการปั้นบางตัวที่ สมมุติถ้าเปิดได้นะโอ้แต่ว่าเราไม่ค่อยได้เล่นเยอะนะ ก็เลยอาจจะไม่ได้มีกบเยอะแยะอะไรมากมายนะครับอาจจะมีการปั้นตัวนอกกระแสนะครับอ่ามาทดสอบให้ดูนะอดีตก็คงจะประมาณสักหลีกทองประมาณนี้ นี่ คือถ้าสมมตินะอ่าสมมติบางคนบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดผมไปปั้นนะครับตัว อ่าคิริวนะครับหรือตัวของอ่าโคนี่นักเรียนทีมจะถึกกว่านี้ตอบคือก็ใช่ครับแต่ถ้าจะทำเพื่ออะไรอ่ะเรารีวิวไงเออต้องอย่าลืมนะว่าบางส่วนเนี่ยผมทำเพื่อที่จะรีวิวนะครับให้ดูว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ แต่เบื้องต้นมันชัดเจนนะว่า last attack ปุ๊บเนี่ยก็หวังผลได้นะครับฉะนั้นเนี่ยไปพึ่งตัวอื่น นี่ถ้าสมมุติผมใส่เป็นเกียร์รองเท้านะครับเดี๋ยวผมลองถอดให้ดู นี่ถอดรองเท้าให้ดู อ้าวแล้ว <laughs> แล้วจะเอาเอาแล้วจะเอาอ่าขนนกที่ไหนมาเล่นอ่ะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะว่าขนนกผม เอามาใช้หรือยังนะครับ อ่ะเอามาใช้ละไม่เป็นไรนะครับก็อ่าผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นรองเท้านะครับให้มันเคลื่อนที่ไวนะครับแล้วก็แร่นะครับใช้น้อยๆไปเลยอ่าปล่อยตัวไวๆนะครับอ่าตายก็ไม่เป็นไรใช้ last attack นะครับก็ไปวางบนทางนั้นก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยมันมีวิธีทางเลือกนะครับค่อนข้างจะหลากหลายอยู่เหมือนกันอ่ะแต่บทสรุปสั้นๆตัวนี้คือตัวหลีกล่างเออไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะเออถ้านะครับต้องการตัวนะครับอาจอาจจะไปเสริมคือบางคนอาจจะไปเสริมไงใช้ในส่วนของหอคอยอะไรแบบนี้อ่าหรือว่าในส่วนของด่านยากซึ่งผมมาเล่นและเล่นได้อยู่เหมือนกันนะตัวนี้นะอ่าก็อยู่อยู่ขึ้นอยู่กับเราอะว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรที่ลีกไหนนะครับแต่ถ้า พี วี พี ลีกที่เอาสักเพชรเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็เป็นตัวเสริมได้อยู่นะตรง last attack เนี่ยแหละแล้วก็เป็น damage สอง skill นะแล้วก็ไปลุ้นให้มันติด อ่า last จับ skill สองแล้วกันเอออย่างน้อยก็ติด stun ได้ทุกธาตุอยู่นะครับถ้าปล่อยตัวมาได้เยอะๆเนี่ยก็โอเคพอช่วยได้อยู่บ้าง อ่าโอเควันนี้รีวิวประมาณนี้ครับอ่าเดี๋ยวรออีกหนึ่งตัวนะครับก็คือจุนนะครับแล้วก็ตัวฟรีอ่าเดี๋ยวตัวฟรีรีวิวให้ดูนะครับรอบนี้ไม่ได้เก็บนะครับรอบนี้ผมผ่านเลยนะด้วยอ่าขนนกไม่มีแล้วอ่าไอดีหลักนะครับขนนกไม่มีแล้วนะครับสองคือตัวมันสลับแล้วใช้ rune ปกตินะค่อนข้างเปลืองนะครับก็เลยข้ามไปแล้วกันรอบนี้นะครับโอ้โหรอบนี้กลายเป็นข้ามหลายอย่างเหมือนกันจริงๆเกียร์ผมอยากได้แต่เปิดแล้วไม่ได้มันก็เลยแบบ แหย่งแล้วอะอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าสุดท้ายจะทำอะไรต่อไปนะครับอ่ะส่วนคนอื่นนะครับที่ได้ ruby มาก็วางแผนให้ดีๆกันนะอ่ารีวิวตามไหนก็ตามนั้นครับรายละเอียดก็อย่างที่บอกแหละว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างนะครับใครใช้แล้วมองว่าดีก็ดีนะใครใช้แล้วมองว่าไม่ดีก็ข้ามนะครับอ่าสุดท้ายก็ไป feedback รอ buff แล้วกันนะเอาวันนี้ประมาณนี้กันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ